One News ตรงไปตรงมา
เรามาดูที่เรื่องของไวรัสซิกานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ระบาดอย่างหนักในบราซิล แล้วก็เป็นกังวลไปทั่วโลก เพราะว่าอาจจะทำให้คนที่อยู่ในเขตร้อนชื้นเนี่ยเกิดการแพร่ระบาดได้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับกลายเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลขึ้นไปอีก หลังจากที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลบอกว่า พบผู้ป่วยซิก้ารายแรกของโรงพยาบาล และเป็นรายที่ 2 ของประเทศไทย หลังจากที่ทาง WHO ได้ประกาศให้ไวรัสซิก้านั้น เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศนะครับ แต่ว่าทางกระทรวงก็ออกมายืนยันว่า ณ ตอนนี้ยังไม่มีสถานการณ์ระบาดในประเทศไทย และประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะครับ เพราะว่าเป็นอาการที่สามารถหายได้เอง และไม่รุนแรงกระทั่งถึงชีวิตครับ พลอากาศตรีสันติศรีเสริมโภคผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกล่าวถึงกระแสข่าวในโลกโซเชียลกรณีพบผู้ป่วยโรคซิการายที่ 2 ของประเทศไทย ว่ากรณีนี้ไม่ใช่ผู้ป่วยรายแรกของประเทศไทย แต่เป็นผู้ป่วยรายแรกของโรงพยาบาลภูมิพล เป็นชายไทยอายุประมาณ 20 กว่า เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา ด้วยอาการไข้ มีผื่น ตาแดง เมื่อยตามเนื้อตัว จากการตรวจสอบยืนยันว่าเป็นไข้ซิกา ซึ่งให้การรักษาจนผู้ป่วยอาการดีขึ้นแล้ว และออกจากโรงพยาบาลแล้ว ไม่ถือว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นพาหะ เพราะการแพร่โรคจะเป็นไข้ ขณะที่นายแพทย์อำนวยกาจินะอธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวว่าโรคไวรัสซิกาไม่ใช่เรื่องใหม่ พบมานานแล้วในประเทศไทย พบผู้ป่วยรายแรกเมื่อปี 2555 ซึ่งเป็นแล้วหายเอง ไม่มีสถานการณ์ระบาดแต่อย่างใด โรคนี้จะพบได้ที่แถบอเมริกากลางและแคริบเบียน ไม่ต้องกังวลว่าจะนำเชื้อมาจากต่างประเทศ การพบเจอผู้ป่วยในประเทศไทยนั้น สะท้อนให้เห็นว่าเรามีการตรวจพบที่รวดเร็ว สามารถมั่นใจในระบบการควบคุมโรคในไทยได้ แต่หากพบผู้ป่วยต้องแจ้งให้กระทรวงสาธารณสุขทราบทันที
One News ตรงไปตรงมา